สวัสดีค่ะ เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง Angel Tarot นะคะ หรือหมอฟ้าไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการอ่านดวงประจำวันนะคะ สถานการณ์โดยรวมของคนที่เกิดทั้ง 7 วันนะคะ ประจำวันจันทร์ที่ 17 นะคะ พฤษภาคม พศ 2564 นะคะคำพยากรณ์ดวงประจำวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดให้กับตนเองนะคะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวนะคะ ทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานกันได้เลยนะคะ ขอให้ไพ่ยิปซีนี้นะคะ จงบอกกล่าวสถานการณ์โดยรวมนะคะ ของคนที่เกิดทั้ง 7 วันนะคะ ประจำวันจันทร์นะคะที่ 17 นะคะ พฤษภาคม พศ 2564 นี้ได้อย่างถูกต้องแม่นยำและชัดเจนด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ กด Subscribe ให้กับหมอฟ้าด้วยก็แล้วกันนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะ ในการติดตามคลิปต่อๆไปนั่นเองนะคะ ต่อไปเราจะมาดูกันเลยนะคะ เราจะมาเริ่มต้นกันตั้งแต่คนวันอาทิตย์นะคะ 1 2 3 มาดูนะคะว่าคนวันอาทิตย์จะได้ไพ่อะไรกันบ้าง คนวันอาทิตย์ Magician นะคะ ช่างพูดช่างคุยช่างเจรจานะคะ แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเก่งนะคะ การค้าการขายนะคะ จะมีรายได้ที่ดีเข้ามานะคะ รวมถึง Magician นะคะ เรียกว่าคนวันอาทิตย์นะคะ เอาตัวรอดได้นะคะ แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเก่งนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะมีในเรื่องของการเริ่มนะคะนะ การริเริ่มการเริ่มทำบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนั่นเองนะคะสองถ้วยนะคะ ก็เรียกว่ามีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ ได้เพื่อนใหม่ได้มิตรใหม่นะคะนะเรียกว่ามีช่องทางมีลู่ทางที่ดีเกิดขึ้นนะคะ The Star ความสุขุมความใจเย็นความรอบคอบนะคะ ความฝันความหวังสิ่งต่างๆ นั่นเองนะคะ การงานโดยภาพรวมนะคะ มีความมั่นคงดีนะคะ เป็นไปในทิศทางที่ดีได้รับความร่วมมือจากคนรอบข้างเป็นอย่างดีนะคะ รวมถึงคนวันอาทิตย์นะคะ เรียกว่าวันนี้นะคะ อาจจะมีในเรื่องของไอเดียโปรเจกต์ความคิดสร้างสรรค์การริเริ่มการทำบางสิ่งบางอย่างเพิ่มเติมเกิดขึ้นก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะถ้าในเรื่องของการเงินเรียกว่าคนวันอาทิตย์นะคะ หาเก่งนะคะ การเงินไม่ติดขัดนะคะ มีรายได้ที่ดีเข้ามานะคะ มีโชคลาภเข้ามานะคะ รวมถึงดวงมักจะมีคนคอยอุปถัมภ์นะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนี่สองถ้วยก็เรียกว่าเป็นความรักที่ดีนะคะ เอาใจใส่ดูแลกันดีนะคะ แต่บางครั้งความรักอาจจะดูเงียบเหงาหงอยเหงาบ้างนะคะ ด้วยสภาวะด้วยหน้าที่การงานนั่นเองนะคะ แต่โดยภาพรวมก็เรียกว่ายังเป็นความรักที่ดีอยู่นะคะส่วนคนโสดนะคะ ดูเหมือนคนวันอาทิตย์จะมีความรักดีๆเข้ามาเหมือนกันนะ หรือใครบางคนยังคิดถึงแฟนเก่ายังคิดถึงคนรักเก่านะคะ ยังรอคอยใครบางคนอยู่นั่นเองนะจ๊ะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ ต้องระมัดระวังในเรื่องของการเป็นตะคริวการเป็นเหน็บชานะคะน่องหน้าแข้งกล้ามเนื้ออักเสบด้วยนะคะ มาดูนะไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรชาววันอาทิตย์นะคะ เด็กถือไม้เท้านะคะ จะได้รับข่าวดีมีดวงของการเดินทางนะคะ หรือการเริ่มต้นการทำบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนั่นเองนะคะนะก็เรียกว่าโดดเด่นในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ รวมถึงใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขจากเบอร์โทรศัพท์ ตัวเลขจากเด็ก ตัวเลขจากกุมารจะให้โชคนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีก็จะมีเลข1มีเลข2แล้วก็เลข7นะคะ ที่จะให้โชคนะคะสำหรับคนวันอาทิตย์นะจ๊ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูคนวันจันทร์กันบ้างนะ1 2 3 มาดูนะคะว่าคนวันจันทร์จะได้ไพ่อะไรกันบ้างนะคะ คนวันจันทร์สเตนต้องเข้มแข็งต้องอดทนนะคะ งานหนักงานเหนื่อยงานเยอะงานมากมีปัญหามีอุปสรรคสิ่งต่างๆ เข้ามาในช่วงนี้นะคะ10ถ้วยนะคะ แต่ก็เรียกว่าการงานผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ เรียกว่าไม่ว่าจะหนักหนาสาหัสแค่ไหนก็ยังได้รับความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจจากคนรอบข้างเป็นอย่างดีนั่นเองนะคะ Chariot นะคะ มีดวงของการเดินทางชีพจรลงเท้านะคะ เดินทางขึ้นเหนือลงใต้นะคะ บางคนมีดวงของการได้เดินทางไปในสถานที่หน่วยงานราชการนะคะ หรือใครบางคนอาจจะกำลังรอคอยในเรื่องของเอกสารนะคะ หนังสือวีซ่าหนังสือเดินทางอยู่ในช่วงนี้นะคะ การงานนะคะก็เรียกว่าหนักเหนื่อยแค่ไหนนี่คนวันจันทร์ไม่ย่อท้อนะเรียกว่าไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคและปัญหาสิ่งต่างๆนะคะถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ เรียกว่าคนวันจันทร์หาเงินเก่งนะคะ มีรายได้ที่ดีเข้ามานะคะ แต่ส่วนใหญ่น้ำพักน้ำแรงความรู้ความสามารถของตัวเองทั้งนั้นเลยนะคะ รวมถึงใครบางคนอาจจะกำลังมองในเรื่องของการอยากจะได้ในเรื่องของรถยนต์ยานพาหนะที่อยู่ที่อาศัยนะคะ การขยับขยายกิจการนะคะ การต่อเติมบ้านก็ได้ด้วยเช่นกันนะจ๊ะถ้าในเรื่องของความรักนะคะ10ถ้วยยังเป็นความรักที่ดีอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นความรักที่ห่างไกลกันไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันด้วยสภาวะด้วยหน้าที่นะคะ ด้วยการงานสิ่งต่างๆ นั่นเองนะคะ อาจจะมีบ้างระหองระแหงง้องแงงกันนะคะ แต่โดยภาพรวมแล้วก็เรียกว่ายังมีความเข้าอกเข้าใจกันอยู่นั่นเองนะคะถ้าเป็นคนโสดนะคะ คนโสดนะคะ เรียกว่าช่วงนี้สเตนนะ หมอฟ้ามองโดยภาพรวมว่าหาคู่รักหาคนถูกใจยากนะคะ รวมถึงดวงมักจะข่มคู่ครองข่มคนรัก บางคนอยู่ในสภาวะ single mom นะคะ หรือใครบางคนอาจจะกำลังแอบมองแอบชอบแอบพึงพอใจใครบางคนอยู่ก็ได้ด้วยนะจ๊ะถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนวันจันทร์นะคะ ต้องระมัดระวังในเรื่องของความดันไมเกรนการปวดหลังปวดกระดูกสันหลังนิ้วล็อกนะคะ ระบบปอดระบบทางเดินหายใจนะคะ การเจ็บตามเนื้อตามตัวด้วยนะคะมาดูนะไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรคนวันจันทร์นะคะ10เหรียญนะคะ10เหรียญก็เรียกว่ามีดวงของการได้รับทรัพย์รับโชครับเงินก้อนใหญ่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะ10เหรียญนะคะ ก็เรียกว่าจะเกี่ยวข้องในเรื่องของอสังหาบ้านที่ดินที่อยู่ที่อาศัยนะคะ หรือมีในเรื่องของการติดต่อแบงก์ติดต่อธนาคารนะคะทำบัตรเครดิตทำสินเชื่อในช่วงนี้นะคะ หรือใครบางคนเรียกว่าเดินทางนะคะ แล้วจะได้รับทรัพย์ก็ได้ด้วยนะจ๊ะในช่วงนี้10เหรียญนะคะนะใครที่ทำกิจการเกี่ยวข้องในเรื่องของการค้าขายนะคะ การเป็นนายหน้าอะไรพวกนี้ก็อาจจะมีในเรื่องของการเซ็นสัญญาเอกสารนะคะ การเกิดขึ้นก็ได้ด้วยนะคะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขจากบ้านเลขที่นะคะ ตัวเลขจากทะเบียนรถจะให้โชคนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขจากไพ่ยิปซีนะคะ ก็จะมีเลข8นะคะ มีเลข0แล้วก็เลข7นะคะ ที่จะให้โชคนะคะ ต่อไปนะคะ มาดูคนวันอังคารกันบ้างนะคะ มาดูนะคะว่าคนวันอังคารจะได้ไพ่อะไร คนวันอังคาร The Lover นะคะ พูดคุยเจรจาการติดต่อมีช่องทางมีลู่ทางมีโอกาสดีๆเข้ามาการค้าการขายเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ คนวันอังคารมีเสน่ห์ทางด้านคำพูดนะคะไพ่พระสังฆราชนะคะ อาจจะเป็นที่ปรึกษาให้กับบุคคลอื่นได้เป็นอย่างดีได้ด้วยเช่นกันนะคะ หรือนะคะตัวเราเองนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการถ่ายทอดวิชาความรู้สิ่งต่างๆ ให้กับคนรอบข้างนั่นเองนะคะไพ่พระสังฆราชนะคะ เรียกว่าคนวันอังคารมีดวงของการได้เดินทางไปพบผู้หลักผู้ใหญ่เดินทางไปไหว้พระไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ The Empress นะคะ ก็เรียกว่าหน้าที่การงานผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูนะคะ ในช่วงนี้ได้รับความร่วมมือได้รับความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ มีดวงของการได้รับมอบหมายงานหน้าที่สำคัญสำคัญนะคะ สิ่งที่คิดสิ่งที่หวังสิ่งที่รอคอยจะประสบผลสำเร็จได้นะคะ เรียกว่าการงานมีความเจริญรุ่งเรืองดีนะคะถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ ก็เรียกว่าคนวันอังคารนะคะ ดวงมักจะมีคนอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือการเงินไม่ติดขัดนะคะ ดูเหมือนใครบางคนอาจจะกำลังมองในเรื่องของการลงทุนนะคะทำธุรกิจนะคะในครอบครัวนะคะ ก็เรียกว่าการเงินมีรายได้ที่ดีเข้ามานะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนวันอังคารนะคะ คนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วมีดวงของการให้กำเนิดมีดวงของการตั้งท้องตั้งครรภ์เกิดขึ้นนะคะใครที่มีปัญหากันไม่เข้าใจกันมีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันอภัยให้กันเริ่มต้นกันใหม่นะคะ ส่วนคนโสดนะคะ เรียกว่ามีดวงของการสละโสดการได้พบรักนะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ ใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่จะมีอาการที่ดีขึ้นนะคะ มาดูนะคะว่าไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรชาววันอังคารนะ6ดาบ6ดาบก็เรียกว่ามีดวงของการได้เดินทางไปในสถานที่ใกล้น้ำใกล้ทะเลนะคะ รวมถึง6ดาบนะคะ สภาวะสถานการณ์ช่วงนี้นะคะ ก็เรียกว่าจะดีขึ้นนะคะนะคนวันอังคารนะใครที่รอคอยอะไรอยู่ก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดีนะคะ รวมถึง6ดาบนะคะระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพนิดนึงก็ดีนะคะภูมิแพ้ผื่นคันเป็นไข้เป็นหวัดไอจามไม่สบายนะคะ รวมถึงคนวันอังคารนะคะ หมอฟ้าแนะนำให้หมั่นสวดมนต์ไหว้พระขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เรียกว่าอาจจะมีปาฏิหาริย์นะคะนะมีสิ่งที่เราขออยู่นะคะ ก็เรียกว่าจะสมหวังนั่นเองนะคะ หรือใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขจากผู้หญิงนะคะ ตัวเลขจากการเสี่ยงเซียมซีนะคะ หรืออายุคุณแม่ก็ได้ด้วยนะคะ ถ้าเป็นเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ จะมีเลข 6 มีเลข 5 แล้วก็เลข 3 นะคะ ที่จะให้โชคนะคะสำหรับคนวันอังคารนะจ๊ะ ต่อไปนะคะ มาดูคนวันพุธกันบ้าง 1 2 3 มาดูนะคะว่าคนวันพุธจะได้ไพ่อะไรกันนะคะ คนวันพุธนะคะ ได้ไพ่ Hermit นะคะ Hermit ก็จะเกี่ยวข้องในเรื่องของ ดวงมักจะมีคนอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือนะคะ เกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ Hermit มีดวงของการได้เรียนรู้นะคะ การศึกษาหาวิชาความรู้สิ่งต่างๆ เพิ่มเติมนะคะ มีช่องทางมีลู่ทาง มีสิ่งดีๆเข้ามานะคะในช่วงนี้6ไม้เท้าการงานจะได้รับข่าวดีนะคะมีดวงของการได้เดินทางไปไหว้พระไปขอพรจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะรวมถึงนะคะเด็กถือถ้วยช่วงนี้ก็เรียกว่ารอบคอบมากขึ้นนะคะคนวันพุธนะใจเย็นสุขุมรอบคอบนะคะมีสตินะคะรวมถึงใครบางคนก็มักจะหมกมุ่นอยู่กับหนังสือหนังหาตำรับตำรานะคะการเรียนรู้การใฝ่รู้นะคะบางคนก็จะเกี่ยวข้องในเรื่องของการเช่าการบูชาวัตถุมงคลการสวดมนต์การไหว้พระการทำบุญด้วยนะคะเรียกว่าคนวันพุธสัปดาห์วันนี้นะคะนะเรียกว่าคนวันพุธวันนี้ดูเหมือนจะอยู่ในสภาวะที่แบบอยากปลีกวิเวกอยากอยู่คนเดียวอ่ะอยากจะอยู่กับความสงบนะคะนะถ้าในเรื่องของการเงินนะคะก็เรียกว่าคนวันพุธการเงินไม่ติดขัดนะคะดวงมักจะมีคนอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือนะคะไม่ว่าจะเป็นจากคนรักจากคู่ครองนะคะหรือจากคุณพ่อคุณแม่จากคนในครอบครัวนั่นเองนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะดูเหมือนคนวันพุธถ้าเป็นคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วนะคะความรักช่วงนี้โดยภาพรวมเป็นความรักที่ดีอยู่นะคะเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าดวงเป็นคู่กันเนาะเป็นกัลยาณมิตรเป็นที่ปรึกษาที่ดีต่อกันนะคะแต่ถ้าเป็นคนโสดนี่เรียกว่าโสดนานแต่งงานช้านะคะเรียกว่าหาคนรักหาคนถูกใจยากส่วนใหญ่คนโสดจะโฟกัสไปในเรื่องของการงานการเรียนความมั่นคงมากกว่านะคะ แต่ในเรื่องของสุขภาพนะคะคนวันพุธใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่ก็เรียกว่าอาจ จะมีอาการที่ดีขึ้นนั่นเองนะคะหรืออาจจะมีเหตุให้ต้องพบแพทย์พบหมอในช่วงนี้นะคะคนวันพุธหมอฟ้าแนะนำว่าให้หมั่นสวดมนต์นะคะไหว้พระขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะการนั่งสมาธินะคะนะหรืออาจจะมีในเรื่องของการบวชการปฏิบัติธรรมนะคะหรืออาจจะมีในเรื่องของการที่แบบปล่อยปลาในตลาดสดนะคะไถ่ชีวิตโคกระบือก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะเรียกว่าจะเป็นการเสริมดวงให้กับตนเองนะคะแต่การทำบุญที่แบบไม่ต้องเสียเงินนะคะก็คือการสวดมนต์นั่นเองนะจ๊ะมาดูนะคะว่าไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรชาววันพุธนะคะสามเหรียญสามเหรียญก็เรียกว่ามีรายได้ที่ดีเข้ามามีการเงินที่ดีเข้ามานะคะมีลูกค้าเข้ามาอยู่ตลอดเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะลูกค้าประจำลูกค้าแบบปากต่อปากนั่นเองนะคะก็เรียกว่าสามเหรียญมีโชคลาภเข้ามานะคะแต่โชคลาภพอได้ค่าขนมนะคะโชคลาภมาจากการเสี่ยงเซียมซีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคนะคะหรือมาจากเด็กจากกุมารนั่นเองนะคะถ้าเป็นตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะก็จะมีเลข9มีเลข6แล้วก็เลข0นะคะที่จะให้โชคนะคะสำหรับคนวันพุธนะจ๊ะ ต่อไปนะคะมาดูคนวันพฤหัสกันบ้างนะคะ คนวันพฤหัสจะได้ไพ่อะไรกันบ้างนะคะคนวันพฤหัสราชินีเหรียญมีดวงของการได้รับทรัพย์รับโชคจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะราชินีเหรียญจะเกี่ยวข้องกับแบงก์ธนาคารบัตรเครดิตสินเชื่อนะคะหรือใครบางคนอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องในเรื่องของบัญชีรายรับรายจ่ายนั่นเองนะคะเก้าดาบช่วงนี้รอบคอบในเรื่องของเอกสารด้วยนะคะอาจจะเกิดการตกหล่นสูญหายเกิดขึ้นได้นะคะรวมถึงเก้าดาบนะคะดูเหมือนคนวันพฤหัสนะคะนอนไม่ค่อยจะหลับนะคะนอนฝันร้ายนอนฝันไม่ดีนอนหลับหลับตื่นตื่นนะคะในช่วงนี้เรียกว่าดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ The Fool นะ The Fool ก็เรียกว่ามีดวงของการตกงานว่างงานนะคะในช่วงนี้อาจจะถูกบีบให้ออกจากงานอยู่หรือเปล่านะคะบางคนอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าอึดอัดใจเครียดนะคะทุกข์กังวลนั่นเองนะคะ The Fool ก็ระมัดระวังด้วยก็แล้วกันนะคะนะใครบางคนอาจจะเหนื่อยๆเบื่อๆเซ็งๆหางานใหม่ให้ได้ก่อนนะคะอย่าเพิ่ง รีบด่วนใจร้อนออกจากงานในช่วงนี้นะคะหรือ The Fool นะคะบางคนก็มีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะนะเพราะว่ามีราชินีเหรียญกับ The Fool ก็เรียกว่ามันมีรายได้มีการเงินเข้ามานะคะนะหรืออาจจะเป็นเงินก้อนหนึ่งนะคะที่อาจจะถูกจ้างออกจากงานหรือเปล่านะคะนะหรืออาจจะเป็นเงินก้อนหนึ่งที่มาจากธุรกิจเพื่อที่จะลงทุนทำบางสิ่งบางอย่างก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะการเงินนะคะคนวันพฤหัสใช้เก่งมากนะคะเรียกว่าเข้าซ้ายจ่ายขวาเลยนะคะใครที่รอเงินก้อนใหญ่อยู่จะได้รับข่าวดีช่วงนี้นะคะแต่ก็ต้องรอบคอบในเรื่องของการใช้เงินด้วยนะคะรวมถึงนะคะคนวันพฤหัสนะคะ ดูเหมือนอยากจะหยุดเนาะอยากจะลาพักร้อนอยากจะเดินทางไปพักผ่อนนะตามสถานที่ไกลน้ำไกลทะเลนะคะอะไรพวกนี้ด้วยนะถ้าในเรื่องของความรักนะคะดูเหมือนคนวันพฤหัสจะอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าหงอยเหงาเนาะเงียบเหงาหงอยเหงาระหองระแหงงองแงงกันรักๆเลิกๆตัดกันไม่ขาดนะคะส่วนคนโสดนะคะเรียกว่ายังรักสนุกยังรักอิสระนะคะนะเรียกว่ายังไม่ผูกพันกับใครนั่นเองนะคะรักไปเรื่อยนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของสุขภาพนะคะคนวันพฤหัสต้องระมัดระวังในเรื่องของการลื่นการหกล้มนะคะข้อเท้าข้อเข่าอาจจะเกิดการพลิกแพลงเคล็ดขัดยอกนะคะอาจจะมีเหตุให้ต้องล้มหมอนนอนเสื่อเจ็บป่วยไม่สบายเกิดขึ้นนะคะรวมถึงระมัดระวังในเรื่องของสายตาความดันไมเกรนด้วยนะจ๊ะมาดูนะคะว่าไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรชาววันพฤหัส5ถ้วย5ถ้วยเป็นไพ่ของความกังวลความอึดอัดใจนะคะช่วงนี้ก็เรียกว่าอยู่ในสภาวะเหมือนกลืนไม่เข้าคายไม่ออกพูดอะไรไม่ได้นะคะเรียกว่าอยู่ในสภาวะที่ค่อนข้างจะกดดันเลยทีเดียวนะคะ5ถ้วยใครบางคนคิดถึงอดีตคิดถึงเรื่องราวเก่าๆนะคะคิดถึงหลายสิ่งหลายอย่างที่ผ่านมาคิดถึงใครบางคนที่จากไปนะคะหรืออาจจะคิดถึงแฟนเก่าคิดถึงคนรักเก่าก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะคนวันพฤหัสวันนี้เรียกว่าอยู่ในสภาวะที่ทุกข์ในเรื่องของความคิดนะคะเรียกว่าไม่ปล่อยวางนะคะคิดในเรื่องซ้ำๆเดิมๆนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักที่จะปล่อยวางนะคะสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างเราไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ทันท่วงทีนะคะเรียกว่าต้องใช้ระยะเวลาด้วยนะรวมถึงคนวันพฤหัสมีดวงของการได้รับข่าวร้ายข่าวไม่ดีข่าวการเจ็บการป่วยของใครบางคนนะคะมีดวงของการเดินทางไปงานอวมงคลด้วยนะจ๊ะใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะตัวเลขแปลกๆตัวเลขเรียงๆตัวเลขเบิ้ลๆตัวเลขจากคนตายนะคะคนวันพฤหัสหมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญนะคะทำบุญกับคนตายกับโลงศพนะคะเช้ามาอย่างน้อยๆก็ให้ใส่บาตรทำบุญแล้วก็กรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยก็แล้วกันนะคะตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข9มีเลข9แล้วก็เลข0นะคะที่จะให้โชคนะจ๊ะ ต่อไปนะคะมาดูคนวันศุกร์กันบ้างนะ มาดูนะคะว่าคนวันศุกร์จะได้ไพ่อะไรนะคะคนวันศุกร์2ดาบนะคะระมัดระวังในเรื่องของเอกสารหนังสือสัญญาการค้ำประกันนะคะ รวมถึงพวกเน็ตนะคะนะเน็ต Wi-Fi ช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของการล่มนะคะนะ2ดาบจะเกี่ยวข้องในเรื่องของโทรศัพท์มือถือด้วยนะคะดูเหมือนใครบางคนอยากจะเปลี่ยนใหม่อยากจะซื้อใหม่อยากจะได้ใหม่นะคะ8เหรียญยิ่งขยันยิ่งได้ตังค์ยิ่งมีรายได้ที่ดีเข้ามานะคะ8เหรียญ2ดาบนะคะอาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการค้าขายในโลกออนไลน์โลกสื่อโซเชียลก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะแฮงแมนอยู่ในสภาวะที่เครียดอึดอัดใจกังวลใจทุกข์ใจนะคะกับปัญหากับสิ่งต่างๆที่มันดูเหมือนจะ ปัญหาเก่าๆมากกว่านะโดยภาพรวมปัญหาเก่าๆที่มันตามมานะคะสร้างความกดดันให้กับตัวเรานะคะหรือใครบางคนอาจจะอยู่ในสภาวะที่หน้าที่การงานบางอย่างมัน ยังค้างคาอยู่มันยังไม่เสร็จนะ มันต้องกลับไปแก้ไขนะคะนะรวมถึงในเรื่องของพวกเอกสารตัวเลขนี่ต้องรอบคอบต้องระมัดระวังด้วยก็แล้วกันนะคะเครื่องมือสื่อสารเครื่องใช้สำนักงานอาจจะมีเหตุให้ต้องพังให้ต้องซ่อมนะคะนะทำให้หน้าที่การงานช่วงนี้ติดขัดหยุดชะงักล่าช้านั่นเองนะคะรวมถึงคนวันศุกร์นะคะนะเรียกว่าควรจะมีในเรื่องของการพัฒนานะคะพัฒนาความรู้พัฒนาฝีมือนะคะของตัวเองอยู่ตลอดเวลาด้วยนะคะถ้าในเรื่องของการเงินนะคะก็เรียกว่าเข้าซ้ายจ่ายขวาเหมือนกันนะคะการเงินค่อนข้างจะตึงมือเลยทีเดียวนะคะเรียกว่าหนี้สินอีลุงตุงนางนะหาเงินเก่งแต่ก็เรียกว่าใช้เก่งนะคะด้วยภาระด้วยความรับผิดชอบที่ค่อนข้างจะมากกว่านั่นเองนะจ๊ะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะเรียกว่าอยู่ในสภาวะรักๆเลิกๆตัดกันไม่ขาดระหองระแหงงองแงงปัญหาเก่าๆปัญหาซ้ำๆปัญหาเดิมๆนะคะหมอฟ้าแนะนำว่าให้หันมาเอาใจใส่ดูแลกันให้มากขึ้นนะคะใส่ใจในความรู้สึกนะคะนะใส่ใจในการเอาใจใส่กันทุกวันนะถามความห่วงใยอะไรพวกนี้ให้มีด้วยนะคะเพราะว่าบางครั้งดูเฉยชา กันมากจนเกินไปนะ ส่วนคนโสดนะคะหมอฟ้ามองว่าคนโสดยังโสดอยู่ก่อนนะคนโสดยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้ใครนะคะเรียกว่าบางคนก็อยู่ในสภาวะที่แบบผิดหวังเสียใจในเรื่องของความรักนะคะนะคนมีคู่นะคะระมัดระวังในเรื่องของการทะเลาะกันด้วยนะถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะคนวันศุกร์ต้องระมัดระวังในเรื่องของสายตาความดันไมเกรนปวดหลังปวดกระดูกสันหลังนะคะหรือใครที่มีโรคประจำตัวอยู่ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะหันมาเอาใจใส่ดูแลตัวเองด้วยนะคะบางคนอาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของไตกระเพาะปัสสาวะนะคะรวมถึงนะคะคุณผู้หญิงมักจะมีปัญหาในเรื่องของมดลูกนะคะ มาดูนะคะไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรชาววันศุกร์นะคะสี่ถ้วยสี่ถ้วยก็เรียกว่าจะเกี่ยวข้องในเรื่องของระบบลำไส้ระบบท้องระบบภายในนะคะนะการกินการทานโรคกระเพาะกรดไหลย้อนอะไรพวกนี้กินทานอาหารไม่ค่อยจะเป็นเวลานะคะรวมถึงสี่ถ้วยนะคะเรียกว่าวันนี้จะมีเรื่องให้ต้องหงุดหงิดใจใครพูดอะไรเรียกว่าดูไม่ค่อยจะเข้าหูนะคะนะเรียกว่าหงุดหงิดไปหมดนะในวันนี้ก็ระมัดระวังในเรื่องของสภาวะอารมณ์ด้วยก็แล้วกันนะคะใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะอยากจะบอกว่าโชคลาภไม่มีนะหรือถ้าชอบจริงๆนะคะนะสี่ถ้วยนะอย่าลืมบวก1ลบ1ด้วยนะคะตัวเลขจากคนตายนะคะหรือตัวเลขจากคนป่วยนะคะจะให้โชคนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะก็จะเป็นเลข2นะคะเลข8นะคะแล้วก็เลข3นะคะที่จะให้โชคนะคะ รวมถึงนะคะคนวันศุกร์นะหมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญกับคนพิการนะคะกับคนยากไร้นะคะเรียกว่าจะเป็นการเสริมดวงให้กับตนเองนะคะ ต่อไปมาดูกันนะคะคนวันเสาร์จะได้ไพ่อะไรกันบ้าง คนวันเสาร์7ไม้เท้าก็ต้องขยันต้องอดทนนะคะต้องต่อสู้ต้องฝ่าฟันนะคะช่วงนี้ทำอะไรก็เรียกว่าต้องแข่งขันนะคะกับคนรอบข้างกับสภาวะรอบข้างด้วยนะคะเด็กถือเหรียญขอโทษเด็กถือเหรียญนะคะต้องรู้จักเก็บเล็กผสมน้อยด้วยนะคะช่วงนี้มีโชคกับเด็กกับคนที่อายุน้อยกว่านะคะคิงไม้เท้าหน้าที่การงานนะคะก็เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของการวางแผนงานการวางโครงการนะคะการมีไอเดียมีโปรเจกต์บางสิ่งบางอย่างที่อาจจะกำลังริเริ่มนะคะในช่วงนี้ก็เรียกว่าให้ขยันให้อดทนนะคะอย่าย่อท้อต่ออุปสรรคและปัญหาสิ่งต่างๆที่จะมีเข้ามานะคะรวมถึง7ไม้เท้ามันจะเกี่ยวข้องในเรื่องของงานแข่งขันงานหัวงานประมูลอะไรพวกนี้ด้วยนะการเงินนะคะก็ต้องรู้จักเก็บเล็กผสมน้อยนะคะคนวันเสาร์หาเก่งแต่ก็ใช้เก่งด้วยเหมือนกันนะคะถ้าในเรื่องของความรักนะคะดูเหมือนจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะความรักต่างคนต่างทำงานต่างโฟกัสไปในเรื่องของหน้าที่การงานมากกว่านะคะใครที่มีปัญหาอยู่ในช่วงนี้รักๆเลิกๆนะคะยังคาราคาซังอยู่นะคะยังตัดกันไม่ขาดนะคะส่วนคนโสดจะโฟกัสไปในเรื่องของการงานการเรียนมากกว่านะคะถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะคนวันเสาร์ต้องระมัดระวังในเรื่องของการปวดบ่าปวดไหล่นะคะน่องหน้าแข้งกล้ามเนื้ออักเสบด้วยนะคะมาดูนะไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรชาววันเสาร์6ถ้วยนะคะ6ถ้วยก็เรียกว่าใครที่มีปัญหากันไม่เข้าใจกันนะคะไม่ว่าจะเป็นจากเพื่อนร่วมงานจากคนรักนะคะมีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันอภัยให้กันนะคะ6ถ้วยเรียกว่ายังต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะรวมถึง6ถ้วยเป็นไพ่ของการอภัยการกลับมาคืนดีนะคะ หรือมีดวงของการที่แบบได้เดินทางไปในสถานที่เก่าๆนะคะนะได้พบเพื่อนเก่าได้พบมิตรเก่านะคะนะหรือใครบางคนอาจจะได้รับข่าวคราวแฟนเก่าก็ได้ด้วยนะจ๊ะใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะมีโชคกับเด็กนะคะเรียกว่ามีโชคจากเด็กมีโชคจากกุมารหรือบุตรบริวารลูกหลานในบ้านนั่นเองนะคะถ้าเป็นตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะก็จะมีเลข7นะคะมีเลข0แล้วก็เลข1นะคะที่จะให้โชคนะคะก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านดวงของคนที่เกิดทั้ง7วันนะคะประจำวันนี้นะคะก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปของหมอฟ้ากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ